ทำไมพวกกองโจรถึงได้เกลียดวิลเลจเจอร์ถึงขั้นต้องฆ่าให้หมดหมู่บ้าน มาฟังเรื่องราวนี้กันครับ ช่วงนี้เล่น Minecraft และกระตุกกันไหม ผมมีนี่มาแนะนำ Nox Security ตัวช่วยปิดแอปที่กำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง ทำให้มือถือของคุณรันเกมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ช่วยให้เล่นเกมได้ลื่น หมดปัญหาค้างและกระตุก อยากเล่น Minecraft ลื่นๆชิวๆ ต้องโหลดเลย Nox Security เมื่อนานมาแล้วมีชาวบ้านคนหนึ่งที่ทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยรู้จักเขาดีในชื่อของโวกเขาเป็นคนแปลกๆที่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องของยาและเวทมนต์จนหลายๆคนในหมู่บ้านเริ่มกังวลว่าเขาจะทำอะไรแปลกๆพอเมื่อนานมาแล้วเนี่ยเคยมีคนทดลองทำอะไรแปลกๆก็เกิดหายนะครั้งใหญ่ขึ้นหายนะที่ผมพูดถึงเนี่ยผมทำคลิปอธิบายไปแล้วนะไปหาดูได้เลยทุกคนในหมู่บ้านเริ่มต่อต้านโวกจนในที่สุดเนี่ยเขาก็โดนไล่ออกจากหมู่บ้านโดยหัวหน้าหมู่บ้านทันทีโวกต้องร่อนเร่เดินทางไปยังโลกอันกว้างใหญ่แต่อุดมการณ์ในเรื่องของเวทมนต์ของเขาเนี่ยยังไม่ได้จบไปเขาได้สร้างแลบทดลองเล็กๆขึ้นมาอีกครั้งที่ดินแดนอันหนาวเหน็บและการทดลองอย่างบ้าคลั่งของเขาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ของเขาไปตลอดกาลในตอนนี้เนี่ยการล้างแค้นของเขาก็ใกล้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วโวกเริ่มต้นจากการลักพาตัวคนในหมู่บ้านเพื่อมาทดลองการควบคุมจิตใจเขาใช้ส่วนผสมของแร่ลาพิสลาซูลีผสมสิ่งที่สามารถควบคุมจิตใจของชาวบ้านได้และเมื่อตัวยาสัมผัสเข้ากับร่างชาวบ้านผู้โชคร้ายร่างกายของเขาก็เปลี่ยนไปในทันทีและเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามชมตอนต่อไปและก่อนจากกันทาง Nox Security เขามีรางวัลดีๆมาแจกด้วยเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่ลิงก์ปักหมุดเลย